ศีลกำลังเนี่ยนะครับเราเคยเรียนมาตลอดแล้วเราก็มองว่าถ้าเกิดแปลเป็นไทยนะกำลัง เป็นการรับรองว่านะครับเด็กคนนี้ได้รับศีลล้างบาปมาตั้งแต่เล็กแล้วเป็นการ confirm หรือเป็นการทำให้เห็นว่าเด็กคนนี้โตพอแล้วนะหลังจากรับศีลศักดิ์สิทธิ์ประการแรกมาก็เป็นการย้ำเตือนในประการต่อมาก็คือศีลกำลังนะครับอันนั้นก็เป็นศีลศักดิ์สิทธิ์ในในความหมายของบริบททางสังคมไทยซึ่งมีความซับซ้อนหรือมีการทับซ้อนกันอยู่ในความคิดแบบนี้นั้นพ่อก็เชื่อว่านะครับคำว่า confirm เนี่ยมันใช้ได้นะครับโดยเชื่อมโยงกับคำว่า maturity ภาษาอังกฤษใช้คำว่า maturity คือความเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ก็คือการรับรองด้วยด้วยด้วยวิธีการหนึ่ง ซึ่งทำให้เราเห็นว่าเด็กคนนี้โตขึ้นพอที่จะปฏิบัติหน้าที่คริสตชน มันจึงมีการทับซ้อนระหว่างว่าก่อนจะรับศีลสมรสหรือก่อนการแต่งงานนะครับเด็กคนนี้ต้องผ่านกระบวนการการรับศีลกำลังมาก่อน เขาเรียกพลังทางเทววิทยาเกี่ยวกับเรื่องของศีลกำลังเนี่ยมันถูกทับซ้อนอยู่หลายหลายประเด็นประเด็นที่หนึ่งคือเด็ก ประเด็นที่สองคือผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ที่รับศีลล้างบาปตอนโตเนี่ยมักจะรับศีลกำลังควบคู่ไปด้วย มันจึงดูอ่อนความหมายลงไป นะเพราะว่ามันรับต่อๆกันเลยมันไม่มีการ confirm ให้เห็นนะครับนั้นจึงเชื่อว่านะโดยหลักของพิธีกรรมเนี่ย เขาก็คงจะให้เรารับศีลกำลังตอนโตนะรับศีลล้างบาปตั้งแต่เล็กนะครับอันนี้คือองค์ประกอบแต่องค์ประกอบที่สำคัญคือครอบครัวคริสตชน ครอบครัวคริสตชนเนี่ยจะสามารถทำให้เด็กคนนี้ confirm หรือได้รับการรับรองว่าเขาโตเป็นผู้ใหญ่เพียงพอแล้วที่จะไปเจริญชีวิตหรือไปเติบโตในฐานะคริสตชนต่อไปนะครับอันนี้คือการอธิบายความหมายของลักษณะนามนะครับของศีลกำลังก็คือ confirmation ตามกฎหมายพระราชจักรเนี่ยถือว่ามีความจำเป็น เพราะว่าศีลศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดประการเนี่ยนะครับถูกไล่เรียงมาเขาเรียกว่าแบ่งภาคให้เห็นว่าศีลแห่งการเจริญเติบโตก็คือศีลกำลังเพราะศีลแห่งการแรกเริ่มนะครับก็คือศีลล้างบาป ศีลมหาสนิทซึ่งควบคู่กับศีลอภัยบาปนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนของการการสอนคำสอน ดังนั้นเด็กที่ ล้างบาป ตั้งแต่เล็กนะครับระบบของการอบรมของพระราชจักรเนี่ยถูกใส่เข้ามาในการสอนคำสอนในโรงเรียนเด็กจึงต้องเรียนคำสอนเพื่อเตรียมรับศีลกำลัง นะครับหลังจากรับศีลมหาสนิทเรียบร้อยแล้ว คือต้องอ้างอิงการสอนคำสอนก่อนนะครับเพราะว่าศีลศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับมักจะผูกพันอยู่เรื่องของคาเทคิซึมก็คือการสอนคำสอนนะครับ โดยบริบทของสภาพแวดล้อมของการเป็นเด็กเนี่ยนะครับเราก็เชื่อว่าเด็กเนี่ยจะโตขึ้นกับการ เจริญเจริญชีวิตหรือเติบโตขึ้นในสภาพแวดล้อมของครอบครัว ดังนั้นเงื่อนไขประการแรกเด็กที่ต้องรับศีลนั้นจะต้องมีพ่อแม่พ่อหรือแม่เป็นแคทอลิก และจะต้องมีการรับรองตอนศีลล้างบาปว่าพ่อกับแม่นั้นจะได้รับการอบรมเลี้ยงดูแบบคาทอลิก หรือแม้กระทั่งตอนแต่งงานด้วยซ้ำนะครับว่าจะสร้างครอบครัวคาทอลิกเนี่ยนะครับนั้นจึงมั่นใจว่าเด็กเขาเจริญเติบโตตามขั้นตอนแห่งวัยนะครับแล้วก็ได้รับการอบรมแบบคาทอลิกต่อไป ซึ่ง ในสมณสารเรื่องโรงเรียนคาทอลิกเนี่ยเขาก็มีข้อบังคับไว้ว่านะครับถ้าแต่งงานแบบคาทอลิกปุ๊บนะก็ต้องควรให้ลูกเรียนในโรงเรียนคาทอลิกนะครับแต่ว่าปัญหาต่างๆเราไม่พูดถึงนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กก็จะเริ่มต้นเมื่อโตขึ้นเรียนในโรงเรียนปั๊บขั้นตอนแรกก็คือรับศีลมหาสถิตครั้งแรกซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ใน ในวัยประมาณรู้ความนะครับปสองปสาม เจ็ดขวบอะไรก็แล้วแต่ตามเกณฑ์นะครับ ต่อมาเนี่ยนะครับเมื่อ เริ่มเข้าสู่วัยรุ่นเราก็มั่นใจว่าเด็กก็ควรจะอายุประมาณสิบกว่าขวบ นะครับ ซึ่งสามารถ เงื่อนไขก็คือโตพอตัดสินใจเองได้แล้วนะครับหรือมีความเป็นผู้ใหญ่ เรียกว่า maturity เนี่ยนะครับดังนั้นก็จึงจะอนุญาตให้รับศีลกำลัง เพราะฉะนั้นกรอบความคิดแรกก็คือต้องโตในครอบครัวคาทอลิกอยู่ในบรรยากาศของสภาพแวดล้อมคาทอลิกนะครับโรงเรียนคาทอลิกมีครูสอนคำสอนอะไรก็ตามนะครับก็จึงเป็นเงื่อนไขของการรับศีลกำลังเพื่อเขาตามบริบทของประเทศไทยเนี่ยครับเพื่อเขาโตขึ้นจะเรียนในระดับสูงต่อไปเนี่ยเขาก็จะพ้นถ้าพูดตรงๆก็คือพ้นอก จากบรรยากาศคาทอลิกไปจะไปเรียนอาชีวะไปเรียนอุดมศึกษาต่อไปเขาก็จะสามารถเจริญชีวิตต่อไปได้ซึ่งต่อไปเนี่ยมันอาจจะมีกระแสเรียก ที่แตกต่างกันสองเส้นทางก็คือการสมัครเข้าเป็น นักบวชนะถ้าเป็นพระสงฆ์ก็จะรับศีลบวชเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์อีกประการหนึ่ง ถ้าแต่งงานก็เป็นศีลศักดิ์สิทธิ์อีกประการหนึ่งก็คือศีลแต่งงานหรือศีลสมรสนะครับจึงต้องมีการรับศีลกำลังก่อนที่จะไปโตขึ้น ต่อไปนะครับ โดยอาศัยธรรมชาติมนุษย์ที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันจะเจริญขึ้นเมื่อถูกอบรมหล่อหลอมด้วยความเชื่อ ซึ่งอยู่ในครอบครัว เราจึงเรียกครอบครัวนี้ว่าครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ และอย่างนั้นพอพระองค์ปฏิบัติหน้าที่ ธรรมชาติพระเจ้าก็เด่นชัดขึ้นในธรรมชาติมนุษย์ของพระองค์ เพราะฉะนั้นศีลกำลังเนี่ย จึงเป็นการ confirm หรือเป็นการทำให้พระคุณของพระจิตนั้นเด่นชัดขึ้นในธรรมชาติมนุษย์ ยกตัวอย่างเช่นประการที่หนึ่งพระดำริ พระดำริถ้าเรา ดูภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า wisdom พระดำริก็คือปรีชาญาณนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะรู้จักนะครับในเชิงการศึกษาเนี่ยเขาบอกว่าความฉลาดมีมากมายแต่ความฉลาดที่สำคัญที่สุดก็คือความฉลาดทางวิญญาณ เราจะฉลาดขึ้นไม่ใช่เพราะว่าเราท่องจำ แต่เราฉลาดขึ้นเพราะว่าเรามีปัญญาที่แตกฉานขึ้นจากประสบการณ์ที่เราเป็นคนเนี่ยแหละ เราจึงเรียกว่าธรรมชาติมนุษย์เราต้องการคนที่เก่งขึ้นไม่ใช่เพราะว่าจำเก่งแต่เป็นคนที่รู้จักวิเคราะห์สถานการณ์เก่งเพราะฉะนั้นเราเขาจึงให้เด็กเนี่ยฝึกปฏิบัติ เขามีชั่วโมงของการฝึกปฏิบัติเนี่ยนะครับเพื่อให้เด็กฉลาดขึ้นไม่ใช่ฉลาดแค่ท่องจำแต่ฉลาดในการปฏิบัติด้วยอันนี้เราเรียกว่า เอส คิว หรือ Spiritual Quotient อันที่สองก็คือสติปัญญาไม่ใช่จำแต่เพียงอย่างเดียวคือมันต้องต้องเชื่อแล้วก็ทำอันนี้เป็นเป็นความหมายของคำว่า understanding หรือพระคุณประการที่สองของพระจิตเจ้า นั้นความรู้จึงต้องหยั่งลึกอย่ารู้แบบเป็ดเคยเห็นเป็ดใช่ไหม เขาเขานักการศึกษาเขาเรียกว่าเป็ดเนี่ยรู้ทุกเรื่องแต่ แต่ว่ามีปีกก็บินไม่ได้เหมือนไก่หรือเหมือนนกนะครับว่ายน้ำก็ไม่เก่งเหมือนปลาอันนี้เขารู้แบบเป็ด คนที่มีความรู้ในเชิงหยั่งลึกเนี่ยต้องไม่เป็นแบบนี้ นะจะต้องเข้าใจในเชิงลึกแล้วก็ใช้เวลาจุ่มจมอยู่กับมันเนี่ยให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นความรู้แบบผิวเผินเนี่ยช่วยอะไรเราไม่ได้พระคุณของพระจิตเนี่ยมันทำให้เราเป็นคนที่หยั่งรู้หยั่งลึกแล้วก็จุ่มจมในประสบการณ์ตรงให้มากขึ้นอยากรู้อะไรพยายามทุ่มเทแล้วก็จุ่มจมตัวเองลงไปให้ได้นะครับนี่ความเป็นผู้ใหญ่ นะแต่ความเป็นเด็กนะครับหรือความไม่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็อาจจะเป็นความรู้แบบประเภทบอกให้จำท่องให้ได้แล้วก็ไปบอกต่ออันนี้น่าจะเป็นความหมายประการที่สอง ความหมายประการที่สามก็คือความคิดอ่าน ความคิดอ่านเนี่ยนะครับในการแปลเนี่ยเขาบอกว่าทำให้เราตัดสินใจปฏิบัติตามแผนการของพระเจ้า แต่ก่อนเนี่ยหนังสือคำสอนบอกว่าทำให้เราตัดสินใจแบบพระเจ้าเลยนะ คือในในเรื่องนี้นะพ่ออยากจะเอากาลาเทียบทที่หกข้อที่เก้าเนี่ยนะครับ มีคำหนึ่งนะครับพ่อไปค้นพบในการร้องเพลงของคริสเตียนนะครับใช้คำว่าอย่าท้อแท้ในการทำความดี เพราะถ้าเราไม่หยุดทำความดี เราก็จะได้เก็บเกี่ยวเมื่อถึงเวลา มันสอนให้รู้จักใช้เวลา ความคิดอ่านเนี่ยทำให้เราสามารถแยกแยะได้ ไม่ท้อง่ายคนเราปัจจุบันเนี่ยนะครับท้อง่ายเพราะว่าเราไม่มีหลัก นะ ไม่สามารถแยกแยะได้ว่ารอให้เป็นเย็นให้พออย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับคนเราต้องการอะไรที่มันแบบว่าเป็นวิธีลัด นะเวลาขับรถเนี่ยพอเห็นทางลัดไปเลยนะครับไม่รู้ว่าซอยตัน อย่างนี้เป็นต้นนะครับความคิดอ่านเนี่ยมันทำให้เรารู้จักแยกแยะออกนะครับมองการไกล นะอย่างที่กาลาเทียบอกว่าอย่าท้อแท้นะครับ ประการที่สี่นะครับพละกำลัง แปลเป็นไทยมันอาจจะเข้าใจยากนะครับก็คือเราคิดว่าเป็นพละกำลังแต่ว่าแปลให้ง่ายเนี่ยนะครับก็คือมันเป็นความกล้า เราต้องแยกให้ออกระหว่างความกล้ากับความบ้าบิ่น คนเราปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันตีความเรื่องความกล้ากับความบ้าบิ่นใกล้กันเกินไป ใช่ไหม อ่า ศูนย์หน้าลุยลุยดะเลยแบบในจันหนวดเขี้ยวบ้านบางระจันเลยตายหมู่ เราเรียกว่าความกล้า แต่ในความหมายของเทววิทยาหรือในความหมายของทางศาสนาเราถือว่าบ้าบิ่น ความกล้าที่แท้จริงก็คือการกล้ารับผิดชอบในสิ่งที่เราต้องทำ ยืนหน้าไม่ใช่เป็นหน่วยหน้าคาด หน่วยหน้ากล้าตายใช่ไหมครับ ความกล้าแบบนี้เป็นความกล้าแบบคริสตชน เมื่อเรามีหลักการและเหตุผลเรามีแหล่งอ้างอิงที่ถูกต้องเรามีจุดหมายปลายทางว่าเราจะไปทางไหนเนี่ยนะเราจะมีความกล้าเราจะไม่มีความกลัว ความกล้าแบบนี้แหละเป็นความกล้าที่แท้จริงไม่ใช่ความบ้าบิ่น นะครับส่วนที่ห้าคือความรู้นะครับ ความรู้เนี่ยนะครับอยากจะใช้คำว่า นะใน การปฏิบัติหน้าที่โรงเรียนคุณธรรมเนี่ยนะครับมันมีคำหนึ่งที่ลอยเข้ามาและทำให้เรารู้สึกประทับใจก็คือคำว่า ให้ความรักก่อนให้ความรู้ พอรับความรู้ความรักจะได้ลึก อันนี้เติมเข้ามานะครับ ให้ความรัก ก่อนให้ความรู้ เพราะฉะนั้นความรู้เนี่ยนะครับมันมันละลายหายไปเพราะเราท่องจำ แต่พอเรารู้สึกว่าเราประทับใจเราผูกพัน เราเป็นส่วนหนึ่ง นะเขาเรียกว่าให้ความรัก ความรู้มันจะติดแน่น เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันท่องเป็น สิ่งที่มันท่องกับสิ่งที่เป็นกิจวัตรประจำวันเนี่ยนะมันต่างกัน ทำหน้าที่ด้วยความรักเนี่ยเราจะจำได้ว่าคนนี้ชอบอะไรคนนี้ไม่ชอบอะไร เหมือนที่แม่เนี่ยจำได้ว่าเราไม่ชอบกินอะไร รู้จุดอ่อนของเราอันนี้แม่ให้ความรักก่อนให้ความรู้ถูกไหมครับ เหมือนกันเวลาเราสอนเด็กเนี่ยเราเก็บข้อมูลเด็กเรารู้ว่าคนนี้แพ้ถั่วคนนี้แพ้นมเหมือนกัน นะเรารักเด็กก่อนไงครับเราถึงจะรู้ว่าเขามีจุดอ่อนอะไร นี่คือสิ่งที่เรียกว่าความรู้ที่สำคัญนะครับ ส่วนที่ข้อที่หกก็คือความศรัทธา ความศรัทธาคือพระคุณประการที่หนึ่งที่ทำให้เราเปิดจิตใจของเรายอมรับพระเจ้า และ รู้ว่าพระองค์ทรง จะบอกว่าอ่อนโยนต่อเราไม่ใช่เป็นเจ้านายเหนือเรา ความศรัทธาไม่ใช่เป็นความศรัทธาแบบที่เราเคยเคยจำได้นะครับว่าเข้าวัดก็เรียกว่าศรัทธา พ่อมีเพื่อนนะครับที่เข้าวัดเป็นประจำแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะเป็นคนศรัทธาได้เพราะว่า หลายๆครั้งก็คือมันมีแค่ภาพพจน์แต่ไม่มีภาพลักษณ์ภาพลักษณ์เนี่ยนะครับอาจจะแปลงคำได้สองคำก็คือ รักไม้หันอากาศกอไก่กับลอลิงไม้หันอากาศกอไก่ สบฤษีนอเนนกะลัน เมื่อเรามีภาพรักเราจะเป็นภาพลักษณ์ลอลิง คนที่สามารถสะท้อนภาพลักษณ์ของพระเจ้าได้ต้องเป็นคนที่มีความรักต่อเพื่อนพี่น้องซะก่อน นี่คือความศรัทธาที่แท้จริงนะครับความศรัทธาไม่ใช่เป็นการที่เราจะมีใจจดจ่ออยู่กับพระเจ้าตัวต่อตัว เหมือนพ่อเคยไปพบกับพระสงฆ์ทางอีสานท่านหนึ่งเขาบอกว่ามีคุณยายท่านหนึ่งเข้าวัดทุกวัน เขาบอกว่าทำไมคุณยายต้องนั่งหน้าเขาบอกว่าพระเจ้าบอกรักยายทุกวันยายต้องมานั่งหน้าเสนอหน้าให้พระเจ้าเห็น เนี่ยนะครับความรักในความเข้าใจผิดเนี่ยหรือความศรัทธาต่อพระเป็นเจ้านั้นเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับถ้าเราจำภาพผิด ข้อที่เจ็ดคือความยำเกรงพระเจ้า ความยำเกรงคืออย่างที่บอกว่าไม่ใช่ความกลัวความเกรงกับความกลัวต่างกันอย่างยกตัวอย่างเช่น ราชสีห์นะเราเกรงใช่ไหมเกรงบารมีเกรงอำนาจนะครับเกรงภาพลักษณ์ของราชสีห์แต่สุนัขเรากลัวกลัวมันกัด เพราะฉะนั้นภาพลักษณ์ของพระเป็นเจ้าสำหรับเราเมื่อเราเกรงหรือยำเกรงพระเจ้าต้องเป็นภาพแห่งราชสีห์เพราะว่าพระเจ้านั้นมีบุญคุณหรือมีความสัมพันธ์ที่ดีเป็นผู้ใหญ่สำหรับเรา เหมือนเราชอบใช้คำว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับนะแต่ว่าเราไม่ควรจะให้ความรู้สึกของเราเนี่ยกลัวพระเจ้า เหมือนเรากลัวสุนัข กลัวจะกัดกลัวโดนลงโทษกลัวโดนขย่ำ อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นคำสอนแบบเก่าเนี่ยที่มีการตัดสินว่าพระเจ้าจะลงโทษพระเจ้าจะตัดสินเราเนี่ยนะมันทำให้เรากลัว แต่ว่าถ้าเกิดเรามาเข้าใจว่าเราโตขึ้น มีความเข้าใจเชิงลึกมากขึ้นว่าพระเจ้านั้นดีกับเราพระเจ้าเป็นผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยนะครับเราจะเกรง นี่คือวิธีการคิดซึ่งพ่อไต่ตองนะครับในพระคุณเจ็ดประการของพระจิตซึ่งจำไม่ได้นะครับว่า หนึ่งถึงเจ็ด เป็นอะไรแต่ว่าเวลาที่สอนคำสอนเรื่องศีลกำลังนะครับก็จะพยายามจะเทียบเคียงบริบทให้ให้ทุกคนได้ทราบว่าพระเจ้านั้นมีบุญคุณกับเราเมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่เราจะเข้าใจว่าเหมือนกับที่เรา โตขึ้นและจากบ้านไปเราถึงจะเข้าใจความรักของพ่อแม่ นะแล้วกลับไปบ้านเพราะความกตัญญูต่อพ่อแม่ ปีหนึ่งสงกรานต์ปีใหม่นะครับวันเกิดพ่อแม่กลับไปเพราะความกตัญญู ไม่ใช่เพราะความกลัว พระคุณของพระจิตต้องทำให้เรามีความกตัญญูหรือมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าในเชิงลึกเมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่ที่เรียกว่า confirmation จึงย้ำคำว่าเมื่อธรรมชาติมนุษย์ของเราสูงส่งขึ้นเพราะธรรมชาติพระเจ้าเข้ามาสัมผัสเราเราจึงสามารถที่จะตอบว่า เรา เติบโตเป็นผู้ใหญ่หรือมี maturity ก็คือ ศีลกำลัง ซึ่งเป็นภาพลักษณ์ของการ confirmation หรือรับรองว่าเราโตขึ้นนะครับ